เรื่องราวดีๆในแวดวงกองทัพนะคะไปดูการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์นะคะแม่ทัพภาคที่2ค่ะพร้อมคณะนะคะได้เยี่ยมชมการนำระบบพลังงานจากแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์นะคะมาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมแล้วก็ปลูกพืชให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะไปดูกันค่ะ
พ่อแม่พี่น้องได้มาต้อนรับ
ในพื้นที่บ้านห้วยสะเลานะคะตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัยและก็ที่บ้านแดงใหญ่ตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งก็ได้มีการนำระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือระบบโซลาร์เซลล์นะคะมาประยุกต์ใช้กับระบบการเกษตรโดยพลโททวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่2พร้อมคณะค่ะได้เดินทางมาตรวจติดตามความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากภาวะภัยแล้งเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับเกษตรกรโดยการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาแปลงเป็นระบบไฟฟ้าสูบนำน้ำจากใต้ดินค่ะมาไว้เป็นแหล่งน้ำเพื่อไว้ให้เกษตรกรสำหรับบริโภคในครัวเรือนและก็ทำการเกษตรส่วนที่เหลือนะคะยังนำน้ำไปจำหน่ายยังหมู่บ้านข้างเคียงได้อีกด้วยแล้วก็จำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อถึงที่ซึ่งเป็นการสร้างรายได้และก็อาชีพเสริมค่ะให้กับเกษตรกรที่ว่างเว้นจากการทำนาในช่วงฤดูแล้งนี้นะคะอันนี้อีกอันหนึ่งของการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงหน้าแล้งนะคะนำ
นะครับ แล้วก็จะมีคนรับซื้อตลอดเพราะว่า ประชากรเราเป็นงานถ้าเราหมายว่า เรา
ใช่
พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานที่ไม่ต้องซื้อต้องขายหาได้จากบนบ้านเราเองเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ใช่ประเทศไทยไง
พลังงานแสงอาทิตย์ใช้ได้ตลอดนะอากาศเนาะ
แดดแรงดีนะ ปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ใช้งานซะเลยค่ะ
เอามาใช้ซะเลย ดีนะคะสร้างรายได้ด้วยจำหน่ายยังหมู่บ้านข้างเคียงเขาบอก
ค่ะเอาไปดูเรื่องของการ